ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนกลับกรุงเทพตุ๊กตาพาคุณผู้ชมมาแวะช็อปของฝากกันก่อนค่ะ ที่ร้านรินค่ะ ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องกระยาสารทเลยนะคะ เดี๋ยวตามตุ๊กตาเข้าไปดูเลยค่ะ
I look into your eyes.
สวัสดีค่ะคุณที
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือคุณทีค่ะ เจ้าของร้านร้านรินนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ คุณทีไม่ทราบว่าสินค้าที่นี่ที่ร้านรินเป็นผู้ผลิตเลยเนี่ยมีตัวไหนบ้างอะคะอยากให้พี่ทีช่วยพาตุ๊กตามาดูอะค่ะ
อ๋อ ได้ได้ได้ค่ะเชิญเลยค่ะคุณตุ๊กตา
ค่ะ
เดี๋ยวพี่พามาดูนะ อันนี้จะเป็นสินค้าชนิดแรกของเรา
ค่ะ
นะคะเป็นกระยาสารท
กระยาสารทขึ้นชื่อเลยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ทำมา38ปีนี้แล้วค่ะ
อืมเหรอคะอ๋อ
จากสูตรดั้งเดิมของคุณยายทวดพี่
ค่ะ อ๋อเหรอคะค่ะ
ค่ะ เดิมก็คือทำให้ลูกหลานรับประทานในบ้านนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็นำมาทำเป็นธุรกิจ
อ
อ่า
ื
แล้วก็
ม
ที่พิเศษต่างจากเจ้าอื่นๆเลยนะคะสูตรของพี่เนี่ยจะใช้น้ำตาลอ้อย 100%
ค่ะ อ๋อ
นะคะซึ่งคุณสมบัติของน้ำตาลอ้อยเนี่ยเขาจะเซตตัวเมื่อเย็น
ค่ะ ค่ะ
ลองจับดูจะรู้สึกแข็ง
ใช่ใช่ค่ะแข็งจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชม
แต่เวลา แต่เวลาเคี้ยวนะจะกรอบนุ่ม
ค่ะ อ๋อจะไม่ติดเลยไม่เหนืดติดฟันเลย
ไม่ติดไม่ติดฟันใช่ใช่
โอ้ อันนี้ได้รางวัลด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้ได้เชลชวนชิมเมื่อปี 2521
โอ้ ค่ะโอ้ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมมีป้ายสัญลักษณ์บอกไว้ของแท้
ค่ะ <laughs> เนาะ
ค่ะ
จ้ะแล้วก็ถอยหลังมานิดนึง
ได้ค่ะ
นี่เป็นข้าวตัง
ข้าวตังค่ะ
ข้าวตังแผ่นบางกรอบไม่เหมือนใครอีก
อือฮึไม่แตกต่าง
ไม่ได้ทอดนะ
อ๋อเหรอคะแล้วต่างกันยังไงคะ
ของพี่ใช้ อบ
อ๋อค่ะ
ใช้อบค่ะเพราะฉะนั้นน้ำมันจะน้อยมากๆแทบไม่มีเลยแล้วก็ของพี่จะดูแลเรื่องของใส่ธัญพืช
อืม ค่ะ
เพื่อให้มันมีคุณค่าอาหาร
อืม ค่ะมีประโยชน์ต่อสุขภาพประมาณนี้อ๋อค่ะ
นะคะ ใช่แล้วก็ เราจะมีหน้าอีกหน้าหนึ่งอันเมื่อสักครู่นี้หน้างา
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้หน้ากุ้ง
หน้ากุ้งอ๋อ
อันนี้วัยรุ่นชอบค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่า
เออ
หน้างานนี่ก็จะอาวุโสนิดนึงจ้ะ
อาวุโสนิดเดียวค่ะ
แล้วก็พี่ก็จะเพิ่มหน้าธัญพืชมาสำหรับคนที่ชอบทานธัญพืช
อืม อ๋อค่ะ
แล้วปีที่แล้วค่ะเราก็ มีหน้ามะม่วงเกิดใหม่น้องใหม่มาอีกหน้าหนึ่ง
อ๋อน้ำมะม่วงเลยอ๋อ
เพราะว่าแปดริ้วเราขึ้นชื่อมะม่วงอร่อยใช่ไหม
ในเรื่อง อ๋อใช่ค่ะโอ้
อ่าใช่แล้ว
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็ จริงๆพี่ผลิตทั้งหมดเนี่ยประมาณ50ชนิดคุณตุ๊กตาใช่
อ๋อเหรอคะโอ้โงั้น
ถอยหลัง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 
ตุ๊กตาอยากให้พี่ศรีช่วยพาไปพาคุณผู้ชมไปดูกัน
ดูซุ้ม นี่อันนี้เป็นพวก ข้าวตังอบกระเทียมตัวนี้จะเป็นของขบเคี้ยวหวานหวานเค็มเค็มมันมัน
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เคี้ยวเพลินหมดกระป๋องเมื่อไหร่ไม่รู้ตัว
นี่โอ้โห
อ่า
อันนี้วัยรุ่นก็ชอบด้วยเหมือน่กัน
ใช ใช่ค่ะค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะธัญพืชอบกรอบ
ค่ะ อืมค่ะที่นี่จะเน้นเท่าที่ตาดูมาธัญพืชใช่แล้ว
อืม ธัญพืชใช่ไหม เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ากายศาสตร์ของพี่เนี่ยใช้ธัญพืชเป็นหลัก
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่จะมีวัตถุดิบตัวเนี้ยอยู่ในมือใช่ไหมคะพี่ก็พยายามดัดแปลงว่านอกจากกระยาสารทเรานำวัตถุดิบเหล่านี้มาทำอะไรได้อีก
ค่ะ อืมค่ะ
มันก็เลยเกิดผลิตภัณฑ์หลากหลายขึ้นมา
อ๋อหลากหลายขึ้นมาโอ้แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีมะขามแก้วนะคะขนมโขยวน
ค่ะ ค่ะ
เคยทานหรือเปล่าคุณตุ๊กตา
อ๋อก็เคยใช่เหรอคะมันจะเข้าไปละลายในปากเปล่าคะ
หาทานยากแล้วนะ อ่า อันนี้มีไส้
อ๋อมีไส้ด้วย
ไอ้ละลายในปากน่าจะเป็นขนมโกแบบคนจีนหรือเปล่าแบบไม่มีไส้ที่เด็กๆชอบกินแบบแข็งปากเนาะแต่ของพี่ไม่ใช่
อ๋อใช่ๆไม่มีไส้ใช่ค่ะ <laughs>
อันนี้จะมีไส้
อ๋อมีไส้ด้วย
ฟักเชื่อมอะค่ะ
อ๋อค่ะ
มันก็จะมีหวานแล้วมีเค็มปะแล่มปะแล่ม
มัน อืมโอเคเลย
อืม จ้ะ แล้วก็นอกจากพวกขนมแห้งๆนะเราก็ยังมีขนมสด
ค่ะขนมสดด้วย
อ่าซุ้มซุ้มนี้เลยขนมชั้น
อืม โอ้สีสัน
ไม่ใช่ขนมเธอ
เออเป็นขนมชั้น
อ่า ขนมชั้นขนมชั้น
ขนมของฉัน
อ่า
<laughs> สีสันสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้
เหนียวนุ่มหวานน้อย
ค่ะ อ๋อเหรอคะโอ้
ขายดีมากตัวนี้นะคะเป็นสินค้าที่ลูกค้าเดินเข้ามาที่ร้านรินแล้วจะต้องหยิบ
โอเคเลย หยิบเลย
อ่าใช่
ใช่ไหมคะค่ะ
แล้วเราก็ยังมีเม็ดขนุน
โอ
เม็ดขนุน้นี่ใช้ถั่ว
ค่ะ
ล้วนๆนะ
อืม
เพราะนั้นเนื้อจะเนียน
ค่ะ
อืม
จะไม่มีส่วนผสมของแป้ง
ไม่มี ไม่มีแป้งไม่มีแป้งค่ะ
โอ้ เหรอคะ
ใช่ใช่
ได้เป็นขนุนแท้ๆเลยค่ะ
อืม แล้วก็ฝอยค่ะฝอย ฝอยทอง
ค่ะอ๋อ
เส้นละเอียดเหมือนใยไหม
โอ้โห
แล้วก็รสชาติหวานน้อย
สีสัน อืมค่ะ
เอาใจผู้บริโภคยุคใหม่
เออใช่ค่ะ
ห่วงใยสุขภาพ
<laughs> ใช่เลยค่ะร้านรินนี้จะดูแลสุขภาพเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ
เนาะ จ้ะ อ่า ใช่อ้าวแล้วก็นี่ค่ะขนมหม้อแกงเผือก
อืมที่นี่ทำเองเหรอคะ
ทำเองค่ะ
อ๋อเหรอคะ
หม้อแกงเผือก
อืมค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะรู้จักเป็นขนมหม้อแกงไข่
อ๋อ
โดยทั่วๆไปเนาะในท้องตลาด
ค่ะค่ะ
แต่ของที่ร้านรินเนี่ยเราทำเป็นหม้อแกงเผือก
อื
อ่า
มแล้วมันจะต่างกันยังไงอะคะ
มันจะเพิ่มเนื้อให้กับขนมหม้อแกงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีความหอมของเผือก
ค่ะ อื
อยู่ในเนื้อด้วย
ม อ๋อ
อ่าใช่
นี่ค่ะตุ๊กตาเห็นตรงนี้เคาน์เตอร์นี้เป็นจะเป็นขนมชิฟฟ่อน
อ๋อใช่ค่ะ เป็นลายใหม่ เป็นเบเกอรี่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งของเราเนี่ยทำเป็น สินค้าได้ประมาณครึ่งปีแล้ว
อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็กำลังได้รับความนิยมลูกค้าติดอกติดใจ
อื มค่ะ
มาอุดหนุนเป็นประจำใช
อ๋อ เหรอคะค่ะเรียกได้ว่าถ้ามาที่ร้านรินเนี่ยก็จะมีทางขนมสดขนมแห้งแล้วก็มีเบเกอรี่ด้วยใช่ไหมคะค่ะโหวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทีมากเลยนะคะ
่ ใช่
ที่ทางรายการกินเพลินเดินเที่ยวตุ๊กตาเนี่ยได้มาชมสินค้าที่นี่นะคะ ขอบคุณนะคะพี่ทีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ ก่อนจากกันตุ๊กตาขอตัวไปช็อปก่อนนะคะคุณผู้ชมตามมาเลยค่ะ
There's trouble on your mind.